มาเลยครับวันนี้มาเจอปัญหาอีกแล้วครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับมอดที่ขึ้นข้าวสารเก่าที่เราเก็บไว้เนี่ยนะครับโอ้กำลังขึ้นเลยนี่นะครับเจ้าตัวมอดนี่คือตัวปัญหานะครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง จ่าพัน Channel นะครับก็วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับเจ้ามอดที่ขึ้นข้าวสารนะครับมอดนี้เป็นตัวที่กัดกินข้าวสารของเรานะครับหลายท่านหลายคนอาจจะเจอปัญหาที่เก็บข้าวสารไว้แล้วมอดขึ้นนะครับเพราะเจ้ามอดเนี่ยกินข้าวสารเราแล้วจะทำให้ข้าวสารเราเสียไปด้วยนะครับเรามาดูวิธีโบราณที่เคยใช้กันมาในการที่บางครั้ง เราอาจจะลืมไปในการที่จะไล่มอดหรือกำจัดมอดให้ออกไปจากข้าวสารก็เดี๋ยวเราลองรับชมกันเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชม อุปกรณ์ที่เราจะใช้ไล่หรือกำจัดมอดออกจากข้าวสารนี่ก็จะมีนี่ครับ อุปกรณ์โบราณโบราณเลยนะฮะที่บางท่านหลายคนอาจจะลืมไปก็จะมีมะกรูดครับ มะกรูด แล้วก็มีเนี่ยครับพริกแห้งนะครับที่จะใช้ในการไล่มอด ที่อยู่ใน ข้าวสารนี้นะครับก็เพียงด้วยวิธีง่ายๆครับก็เดี๋ยวเราลองใส่ พริกกับ มะกรูดลงไปนะครับก็จะทำให้ มอดเป็นยังไงนะครับก็ลองรับชมดูครับนี่เราใส่ลงไปนะครับแล้วเราก็ คนเลยครับ คนมะกรูด กับพริกนะครับลงไปใน ข้าวสารเลยครับที่มีมอดขึ้น นะครับเนี่ย คนไปไว้อย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูครับ นี่เอาใส่ไปอย่างนี้ เดี๋ยวลองดูสักพักนะครับ คือ ว่ามอดเขาจะ หนีออกมาหรือไม่นะครับ ผ่านไปก็ 6-7 ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมมาดูนี่ครับในถังข้าวสารเนี่ยตอนแรกมอดที่ขึ้นปีนถังเยอะแยะไปหมดนะครับ ตอนนี้หายเลยครับ หายเกลี้ยงหายไปหมดเลยตอนนี้ข้าวสารก็ปลอดภัยจากมอดนะครับ เนี่ยครับก็เป็นวิธีการดีๆนะครับที่ท่านผู้ชมสามารถเอาวิธีแบบนี้ไปใช้ได้นะครับเพราะว่า เขาคงจะทำปฏิกิริยากันนะครับแล้วก็เป็นวิธีโบราณที่ใช้กันมานานแล้วนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ซื้อข้าวสารมาแล้วเจอปัญหาอย่างนี้ก็เอามะกรูดกับพริกแห้งเนี้ยใส่ไปได้เลยก็จะช่วยให้ มอดนะครับหายไปได้เลยนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าพัน Channel ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ